ธกส ยกระดับชีวิตเกษตรกรไทย
ธกสออกภาพยนตร์โฆษณาและสื่อสะท้อนอัตลักษณ์ ในการมุ่งยกระดับชีวิตของเกษตรกรไทยนะครับธกสสะท้อนอัตลักษณ์ผ่านภาพยนตร์โฆษณาหนึ่งชุด ในชุดที่เรียกว่าธกสยกระดับชีวิตเกษตรกรไทยสู่สังคมที่ภาคภูมิ และสื่อสิ่งพิมพ์ตอกย้ำตัวตนองค์กรที่พร้อมที่อยู่เคียงข้างเกษตรกรและชุมชนชนบทในทุกๆสถานการณ์ ภายใต้คำมั่นสัญญาที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี Better Life ชุมชนที่ดี Better Community และความภาคภูมิใจในอาชีพเกษตรกรรม Better Pride นะครับ